และนี่ก็คือ Cheeks Journey ทั้งหมดของรันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้รันก็จะมาพูดถึงเรื่องแก้มของรันนะคะ ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละว่ารันเป็นคนที่แก้มใหญ่มาก คือเป็นคนที่แก้มเยอะแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ
เพื่อนๆรู้พ่อแม่รู้ทุกคนรู้
แต่ล่าสุดรันก็ได้ไปจัดการกับแก้มของรันให้มันเข้ารูปดูเป็นทรงดูยกกระชับมากขึ้นนะคะ รันจะอินเสิร์ตรูปแก้มรันสมัยก่อนให้ดูนะว่าเป็นยังไง นี่
คือยิ้มทีแก้มนี่ปริคับจอเลยนะคะ
คือก็ยังมีแก้มอยู่นะ แต่ว่ามันก็ดูเป็นทรงดูเข้ารูปแล้วก็ดูยกกระชับมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะ รันก็ได้ไปทำเป็นตัว Meso Fat แล้วก็ Venus Freeze ที่ Theerathorn Clinic มานะคะ ก็2ตัวนี้มันทำหน้าที่ต่างกันนะ ก็เดี๋ยวรันจะมาค่อยๆเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันต่างกันยังไง แล้วก็ความรู้สึกหลังจากที่รันทำมันเป็นยังไงบ้าง
ดูดิ
รอบแรกรันก็ไปทำเป็นตัว เมโสแฟต ก่อนนะคะ เมโสแฟต เนี่ยเขาจะช่วยสลายไขมัน ตอนทำคุณหมอเขาก็จะฉีดตัวยาไปที่แก้มของเราเลยอย่างนี้ แล้วคือรันจะบอกว่าคุณหมอที่ Theerathorn Clinic อะมือเบามากนะ รันว่ามันเจ็บน้อยกว่ามดกัดอีกอะใครที่กลัวเข็มสบายใจได้เลยนะ เพราะรันก็กลัวเข็มเหมือนกัน อันนี้แบบชิลจริงๆ หลังจากฉีดเสร็จแก้มก็จะบวมๆตุยๆประมาณนี้นะคะแต่ว่าทุกคนไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าประมาณ 2-3 ชั่วโมงแก้มก็จะยุบกลับมาเป็นปกติแล้ว แล้วก็ตัวแฟตเนี่ยมันจะเห็นผลเต็มที่ประมาณ 2 สัปดาห์ให้หลังนะคะ หลังจากฉีดเสร็จคุณหมอเขาก็แนะนำให้เราขยับร่างกายเยอะๆนะ ตัวยามันจะได้เข้าไปสลายไขมันที่แก้มเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด หลังจากที่รันฉีดแฟตไปประมาณ 2 สัปดาห์รันก็รู้สึกว่าแก้มรันหลวมมากขึ้นนะ
คือแต่ก่อนอะจับไปแล้วแก้มมันจะแน่นๆพอหลังจากฉีดตัว meso fat ไปแล้วอะจับไปที่แก้มอะก็คือจะรู้สึกหลวมๆขึ้น
สวัสดีค่ะรันนะคะ วันนี้รันก็มา follow up 14 วันหลังจากที่รันได้ฉีด เมโสแฟต ไปนะคะ หลังจากที่รันได้ฉีดไปนะคะ รันก็รู้สึกว่าเนื้อตรงแก้มตรงสันกรามตรงนี้มันหายไป แล้วก็รู้สึกว่าเนื้อมันหลวมๆขึ้น ก็คุณหมอเขาแนะนำให้รันทำตัว Venus Freeze เพื่อที่จะให้ตรงเนื้อที่มันหย่อนคล้อยเนี่ยยกกระชับมากขึ้น น่าจะได้เรียววีมากขึ้นนะคะ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะพอรันไป follow up อีกที คุณหมอก็เลยแนะนำให้รันทำเป็นตัว Venus Freeze เพิ่มนะ คือตัว Venus Freeze เนี่ยเขาจะเป็นการใช้ความร้อนเข้าไปสลายไขมันที่แก้มของเรานะคะ แล้วก็ยังช่วยยกกระชับแก้มของเราด้วย คือเพื่อนๆพอจะนึกภาพออกไหมอะสมมุติว่านี่คือแก้มของเรา ตอนแรกแก้มก็จะมีไขมันแน่นๆอย่างนี้เลยนะ พอเราฉีดตัว เมโสแฟต เข้าไปจืดไขมันด้านในของเราอ่ะก็จะสลายไปนะ ทีนี้หนังด้านนอกเราอ่ะก็ยังอยู่ไซส์เท่าเดิม ทำให้พอจับไปจะรู้สึกว่าแก้มมันยังหลวมๆมันยังไม่กระชับ คุณหมอเขาก็เลยแนะนำให้ทำตัว Venus Freeze เพื่อสลายไขมันแล้วก็ทำให้แก้มเรายกกระชับขึ้นไปด้วย
ทำให้หนังเราอะไปติดกับแก้มหรือว่าไขมันที่เหลืออยู่บนหน้าของเรานะคะ
ตอนทำคุณหมอเขาก็จะเอาเครื่องมาวนๆที่แก้มของเรานะ มันก็จะรู้สึกอุ่นๆนิดนึงนะ ก็จะวนๆอย่างเงี้ยประมาณข้างละ 15 นาทีก็เสร็จแล้วนะ
คือจะบอกว่ารันอะนอนชิลมากเกือบหลับ
ตอนทำเสร็จข้างหนึ่งพี่พนักงานเขาเอากระจกมาให้ดู ก็จะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ ว่าข้างที่ทำแล้วอ่ะแก้มมันยกขึ้นไปมากกว่าข้างที่ยังไม่ได้ทำที่สำคัญคือตัว Venus Freeze เนี่ยทำเสร็จแล้วไม่ต้องพักฟื้นเลยนะคะ
สามารถแต่งหน้าแล้วก็ออกไปลันลาต่อได้เลยหน้าไม่เยินนะ
และนี่ก็คือ Cheeks Journey ทั้งหมดของรันนะคะ
อนาคตรันจะไปจัดการกับแก้มยังไงต่อก็ยังไม่มี plan นะ
ก็ยังไงถ้าใครมีปัญหาแก้มเยอะๆแบบรันก็ลองทักไปปรึกษาที่ Theerathorn Clinic ได้นะคะ คือพี่ๆพนักงานทุกคนน่ารักมาก ใจดีมาก หรือถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอยากปรึกษารันก็ DM มาหารันที่ IG ได้นะวันนี้รันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย